สวัสดีค่ะ Tonkhaw Camping ตอนนี้เรามาที่อ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นสันเขื่อน สันเขื่อนก็จะเป็นออกกำลังกายได้วิ่งได้อากาศดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรงจุดกางเต็นท์กันนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาถึงอ่างเก็บน้ำวังบอน อันนี้เป็นจุดกางเต็นท์แต่ต้นข้าวเห็นมีจุดชมวิวอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปปีนขึ้นไปข้างบนกัน เพื่อเราจะได้เห็นทิวทัศน์ต่างๆใน รอบๆที่เขามากางเต็นท์กัน ไปค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ ค่ะ ขึ้นมาถึงละ เหนื่อยหน่อย คือถ้าเราขึ้นมาตรงจุดชมวิวเนี่ย เราจะเห็นอ่างทั้งหมดเลย บริเวณเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นสวยงามมาก นะคะ เนี่ย แล้วเราก็จะไปหาจุดกันว่า เราจะกางเต็นท์ตำแหน่งตรงไหน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป ติดต่อสอบถาม เจ้าหน้าที่กัน เพราะว่าเรามาครั้งแรก ว่าเขามีอะไรยังไงบ้างไปค่ะ สวยมาก ตอนนี้เราเจอเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ พี่ขาจะมาติดต่อสอบถาม
ผม
ว่ามียังไงบ้างชำระเงินยังไงตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคือถ้าเรามีอุปกรณ์มีเต็นท์มาเองก็มาลงทะเบียนที่นี่ครับ
อ๋อได้ค่ะ
จะเสียค่าบริการเต็นท์ละยี่สิบบาท
โอเคค่ะ
ครับผม
ค่าบริการเต็นท์ละยี่สิบบาทมีเต็นท์มาเอง
ครับผม
โอเคค่ะ
มีเต็นท์มาเองครับถ้ามีถ้าไม่มีเต็นท์มาเราก็มีเต็นท์ของทางอุทยานให้เช่าครับผมครับผม
อ๋อได้ค่ะได้โอเคค่ะ
เพราะว่าเก็บเงินยี่สิบบาทนี้จะเอาไว้ซ่อมบำรุงคือซื้ออุปกรณ์เครื่องห้อง น้ำยาล้างห้องน้ำซื้อฝักบัวซื้อหลอดไฟมาบำรุง
ค่ะโอเคค่ะเข้าใจค่ะ
ห้องน้ำครับผม ครับ
โอเค
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาติดต่อดู
มีเต็นท์มาแล้วเนาะ
มีมาแล้วค่ะ
ลงทะเบียนตรงนี้ครับ
ค่ะ
ค่าบริการเต็นท์ละยี่สิบบาท
อ่า ค่ะ หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อย คือเรามีเต็นท์มาเอง หมอนมุ้งเรามาเองก็คือ ยี่สิบบาท แต่ในกรณีคนที่มาเช่าเต็นท์ที่นี่นะคะ เต็นท์ละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท สำหรับคนไม่มีเต็นท์มา หมอนมุ้งเสื่อ
สองครับสอง
ชิ้นละ ยี่สิบบาท
สอง
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ เต็นท์ละ สองร้อยยี่สิบห้าบาท แต่หมอนมุ้ง ผ้าห่มอะไรต่างๆของคุณอ่ะ ยี่สิบบาททุกชิ้นเลยค่ะ ไปค่ะ คือวนรถมาดูจุดกางเต็นท์ แต่พอดีมาเห็นที่ชมวิว เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันกว่า เผื่อมันจะ สวยงามนะคะ ตามมาเลยนะคะ ค่ะ พอมาสุดปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็พอดีเห็นมีจุดชมวิว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ชมนิดนึง แข็งแรงมากเลยค่ะ ค่ะ คง ก็คงสร้างมานานมากแล้วค่ะ พอขึ้นมาสูงแล้วก็ต้นไม้บังหมดแล้ว ก็มองไม่เห็นทิวทัศน์เลย โอ้ ต้นไม้ใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์มากนะคะที่เนี้ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน อันนี้ก็กางเต็นท์จองพื้นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูอาหารมาทำกินกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาหินทับหน่อยนะคะ ลมแรง ที่เลือกตรงนี้เพราะตรงเนี้ยหนึ่งมีห้องน้ำและมีเจ้าหน้าที่อยู่ เพราะว่าเราคนเดียว ได้แล้วค่ะ เตรียมมาเรียบร้อยละ เตากับ กุ้งปลาหมึกหมู เดี๋ยวเราตามน้ำจิ้มกันด้วยนะคะ เตรียมก่อเตาก่อนค่ะ ตรงไหนดี ตรงเนี้ยล่มๆ เดี๋ยวเราหา สับไม้ก่อนนะคะ ไฟจะได้ติดง่ายค่ะ ทำเป็นท่อนเล็กๆ อ่ะ อย่างนี้นะคะ เรามีไม้อยู่ข้างล่างนะคะ ก่อไฟก็เอายังไงก็ต้องใส่ไม้ลงไปก่อนค่ะ ติดแล้วค่ะ ไม้แห้งๆนะ แล้วก็ พอไม้ติดแล้วถ่านก็จะติดได้ง่ายขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้ติดทั่วก่อน โอเค โอเค ละ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราตามน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างต้องล้างก่อน นี่นะคะ นี่นะคะพริกขี้หนูใส่ลงไป เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ รสชาติจี๊ดจ๊าด อ่า กระเทียม ตามน้ำจิ้มก่อน ช่วงนี้เราก็รอ ถ่านติดละ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ใส่ไป นี่ค่ะบีบมะนาว อันนี้ถุงดำนะคะ มาแต่ละที่ต้องเก็บขยะให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ้าว เสร็จแล้วนะจ๊ะ รสจิ้มรสเด็ด นี่นะคะน้ำจิ้ม ตอนนี้ถ่านก็ลุกแล้วนะคะ มาจิ้ม อ่าเสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะคะ อ่าทีนี้เลย นี้เราก็วางหมูไก่กันนะคะ หั่นมาเรียบร้อย กุ้งปลาหมึก เอาละค่ะ อ่ะหลังจากวางเสร็จแล้วนะคะเอาใบตองปิด ของจะได้ไม่ไหม้มากอ่ะค่ะ อันนี้เรากลับนะคะ ด้านนี้สุกแล้ว เห็นไหมคะ มันก็จะไหม้อยู่แค่ใบตองของคุณค่าก็ยังอยู่ สมัยตอนที่เรียนอยู่มสามเป็นหัวหน้ากลุ่มเนตรนารี อ่า เลยลุกขึ้นมาทำฝากกดติดตามด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพียบเลยเกี่ยวกับกางเต็นท์ คือเป็นคนชอบลุยๆอยู่แล้วไง แต่คือเมื่อก่อนอะงานเยอะไม่ว่าง แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกางเต็นท์แบบลุยๆกัน อ่า ทีนี้ของสุกแล้วนะคะ ไม่เสียรสชาติกันใส่ใบตองรองเนี่ย ตอนนี้ก็สุกแล้วอ่ะ ไงก็ฝากกดติดตามเดี๋ยวต้นข้าวจะ ไปหาที่กางเต็นท์แล้วก็จะปิ้งย่างให้ให้กิน แต่ที่เนี้ยเขาไม่ให้ขุดหลุมแล้วก่อไฟที่ดินนะ แต่คุณเอาเตามาได้ คือก่อไฟปิ้งย่างได้ แต่ไม่ให้ขุดหลุมลงดินอ่ะ เพราะว่าหนึ่งต้นหญ้าเขาจะเสีย อ่ะทีนี้สุกแล้วนะคะ อ้าว ตอนนี้สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ การรองใบตองเนี่ย มันจะทำให้ของไม่ไหม้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเนี่ย เห็นไหม พยายามใช้ใบตองเนี่ย หมูเหมือกุ้งยังสวยงามอยู่เลยค่ะ จะไหม้แค่ใบตอง อ่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่เราก็ เก็บทิ้งเลยค่ะ แมงวันใกล้มาละอ่ะ เอามือเลยค่ะ ร้อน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  เอาละค่ะ เพื่อนๆเริ่มมาแล้วก็คือแมงวัน เอาละค่ะ อ่าทีนี้น้ำจิ้มเสร็จแล้ว โอ้ยแมงวันเริ่มมาแล้ว อ้าวนี่ การเอาใบตองรองก่อนนะคะ ของสุกแต่ไม่ไหม้นี่นะคะ อ้าวทีนี้เรามาชิมกันเลยค่ะ ชิมปลาหมึกก่อนเลยค่ะ อืมช้อนไม่ต้องช้อนอะลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลยง่ายดิ อือ อืมอร่อยอะโคตรอร่อยเลย อืมหอมอะอืม เอากุ้งก่อนดูคุณดูกุ้งยังสวยงามอยู่เลยไม่ไหม้เนี่ย การที่เราจะปิ้งย่างอะแนะนำให้เอาใบตองมา อืม ชอบนะเป็นคนชอบปิ้งย่างเดี๋ยวจะไปที่ไหนจะแนะนำสถานที่ให้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนอะ ตอนวัยรุ่นอะกางเต็นท์มานานแล้วแต่ว่าไม่เคยอัดคลิป แต่ตอนนี้จะเริ่ม เพราะว่าชอบตั้งแต่ตอนสมัยเรียนหนังสืออะ เวลาไปเข้าค่ายเข้าเต็นท์อะ อันนี้หมูนะคะ เห็นคุณเห็นหมูป่ะหมูไม่ไหม้เลยอะอืม อืมน้ำจิ้มอันนี้จิ้มตำเอง อืม อร่อยอะอืม อืม กินบรรยากาศ เดี๋ยวต้องยืนกินหน่อย ได้บรรยากาศ อืม นะ มาทั้งทียังกินแบบกินแบบดึกดื่น อืม นี่นะคะอืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยดูดิปลาหมึกก็ไม่ไหม้อืม อืม เผ็ด อร่อยมากเลยอ่ะ อ่างเก็บน้ำวังบอนนะ ปิ้งย่างได้แต่อย่าขุดหลุม ให้ไม้หญ้าเขาไม่อนุญาต ใครไม่มีเต็นท์สองร้อยยี่สิบห้าบาท หมอนมุ้งผ้าห่มยี่สิบบาททุกชิ้นเตายี่สิบบาท อืม อ่ะนึกถึงว่าเราอยู่ป่าตั้งแคมป์อยู่ป่า แล้วเราไม่มีช้อนเราจะกินยังไงดูนะคะ นี่ค่ะเราเอาปลาหมึกจิ้ม เราก็หยิบข้าวมา ค่ะทำอย่างนี้นะคะ อืม อร่อย เนี่ย กินเงี้ย นี่นะคะ ไม่มีช้อนอืม กินแบบนี้เลย กุ้งเป็นตัวตัวอร่อย นี่ค่ะ เห็นไหมคะกุ้งก็ไม่ไหม้ลองใบตองเวลาเราจะไปตั้งแคมป์ตัดใบตองไปเลยค่ะอันนึงอืม อืม อืม นะกินบนใบตอง อร่อยอืม อืมอร่อย <laughs> สุดยอดเลยอร่อยอ่ะมีความสุขที่สุดเลย ถ้าเวลาเราไม่มีไฟเนี่ยเราก็ทำแบบนี้เลยใช้ชีวิตธรรมชาติอร่อยมากมาย ไข่ ไข่ใส่น้ำจิ้มนะคะ อืม อืมอร่อย กุ้งยังสวยงามมากไม่มีรอยไหม้เลยเนี่ยใช้ใบตองรองกันนะ อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรือกันว่าเขาเช่าคนละเท่าไหร่ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรือกันนะคะ นี่นะคะ ค่าบริการเรือคนละห้าสิบบาท นะคะแล้วก็ จะมีตัวนี้รองรับไว้ทุกคนเลยค่ะก็ เผลอตกน้ำก็ไม่ต้องกลัวจม ก็ความปลอดภัยสูงนะคะ เรือก็จะเยอะ นะคะ ก็อ่างเก็บน้ำวังบอนเนาะแล้วก็มีจุดบริการเรือ คนละห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ ทิวทัศน์สวยงาม ก็ฝากกดติดตาม Tonkhaw Camping ด้วยนะคะแล้วก็จะไปทุกที่แล้วก็จะถ่ายทำคลิป ให้เพื่อนๆชมกันมุมสวยๆทั้งนั้น บ๊ายบาย